เครื่องบินโจมตีเบา เอ ที หก เป็นหนึ่งในอากาศยานที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพที่ต้องการประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าและความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจ เครื่องบินลำนี้พัฒนามาจากพื้นฐานของเครื่องบินฝึกยอดนิยม แต่ได้รับการเสริมประสิทธิภาพด้วยระบบอาวุธ เทคโนโลยีตรวจจับและโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นทำให้สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจสนับสนุนภาคพื้นดิน การลาดตระเวนการโจมตีแบบแม่นยำหรือการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน เครื่องบิน เอ ที หก จึงถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับประเทศที่มีงบประมาณจำกัด แต่ต้องการความสามารถในการรบระดับสูง ความโดดเด่นของ เอ ที หก อยู่ที่ความสามารถในการบินด้วยความเร็วต่ำ พร้อมกับการรักษาเสถียรภาพในระดับความสูงต่ำ ทำให้นักบินสามารถมองเห็นและโจมตีเป้าหมายได้อย่างชัดเจน ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนกล้องความละเอียดสูงและระบบเลเซอร์สำหรับชี้เป้าทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถใช้อาวุธนำวิถีได้อย่างแม่นยำ แม้ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามเบื้องต้น เช่นระบบเตือนภัยเรดาร์และการปล่อยแผ่นสะท้อนความร้อน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีการต่อต้านได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น แอด หก สามารถติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ตั้งแต่จรวดนำวิถีแบบเลเซอร์ระเบิดแม่นยำพิเศษไปจนถึงอาวุธปล่อยชนิดต่างๆ ทำให้เครื่องบินลำนี้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบ การกดดันกำลังศัตรูการทำลายยานเกราะหรือการสนับสนุนทหารในภาคสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายด้วยความเร็วต่ำแต่ปลอดภัยทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับกองทัพที่ต้องการการโจมตีที่แม่นยำโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเหมือนเครื่องบินไอพ่น จุดเด่นอีกอย่างของเครื่องบินรุ่นนี้คือการดูแลรักษาที่ง่ายและต้นทุนที่ต่ำ เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปให้ประสิทธิภาพสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ทำให้ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำกว่าเครื่องบินรบไอพ่นหลายเท่า อะไหล่และโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ในการซ่อมบำรุงไม่ซับซ้อน ทำให้ประเทศที่มีทรัพยากรจำกัดสามารถใช้เครื่องบินรุ่นนี้ได้โดยไม่ต้องลงทุนมาก นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นลงบนสนามบินขนาดเล็กหรือพื้นผิวที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ ทำให้เหมาะกับพื้นที่ห่างไกลหรือภูมิประเทศที่ท้าทาย ในยุคปัจจุบัน เอ ที หก ยังได้รับการพัฒนาระบบการเชื่อมต่อข้อมูลเพื่อรองรับยุทธศาสตร์การรบสมัยใหม่ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้นดินหรือโดรน ช่วยให้นักบินสามารถประเมินสถานการณ์และโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำขึ้น การทำงานร่วมกับระบบตรวจจับและควบคุมที่ทันสมัยทำให้ภารกิจมีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในสนามรบยุคใหม่ที่ต้องการข้อมูลที่แม่นยำและการตัดสินใจอย่างทันท่วงที คุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้ เอ ที หก กลายเป็นตัวเลือกสำคัญของหลายประเทศที่ต้องการอากาศยานโจมตีเบาที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาและรองรับรูปแบบการรบที่หลากหลาย ทั้งในด้านการฝึกการลาดตระเวนและการสนับสนุนกำลังรบจริงเครื่องบินลำนี้พิสูจน์แล้วว่ามีความสามารถทั้งในภารกิจความมั่นคงภายในประเทศและภารกิจระหว่างประเทศ ความยืดหยุ่นของมันช่วยให้กองทัพสามารถใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสูงสุด และยังสามารถพัฒนาเพิ่มเติมให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะมาถึงในอนาคต หากคุณต้องการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการบิน และการพัฒนากองทัพทั่วโลกเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะทำให้คุณเข้าใจโลกทางการทหารได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น